ก็ผมก็รู้จักจากเพจ Facebook แล้วก็ตามอินเทอร์เน็ตครับ ก็ผมได้บนไว้แล้วมันสมหวังครับ ก็เลยนำของมาถวายตามที่ผมได้บนไว้ ก็เชื่อครับ ขอแล้วมันก็ได้ได้ตามที่หวัง ก็เลยต้องมาแก้บนตามตามศรัทธาครับ
อ๋อ ได้ยินผู้ใหญ่ อ่า เล่าขานมาค่ะ เรื่อย ๆ แล้วก็ จาก อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ดูละครของแม่นาคด้วยค่ะ
รู้สึกว่าสบายใจอะค่ะ ได้มากราบ กราบไหว้ ก็รู้สึกแบบว่าศรัทธามาแต่ไหนแล้วล่ะค่ะ อืม เพิ่งจะ เพิ่งจะเคยมา <chuckles> ไม่ได้มานานแล้วค่ะ
ส่วนตัวหนูก็มีความเชื่อส่วน ส่วนตัวนะคะ ก็ทุกครั้งที่มาไหว้ย่านาคก็รู้สึกว่าจะมีอะไรดี ๆ เข้ามาเหมือน เหมือนย่าให้พร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาทุกครั้งก็ มาขอพรกับย่า เรื่องความรัก เรื่องการงานก็ดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้น
ศรัทธาในเรื่องของความซื่อสัตย์ ความรัก ความซื่อสัตย์ที่ ที่ย่านาคมีให้แก่ลูกแก่ผัวค่ะ